ฝนเพิ่มประเดิมอีสานกลางตะวันออกคืนนี้ โมเดลเกินคาดรับมือวันนี้ 14 กรกฎาคม 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันในช่วงเย็นของวันพุธที่ 14 กรกฎาคม 2564 เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของวันนี้ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นกันไหม ตามที่แอดมินได้พยากรณ์อากาศไปในช่วงเช้าของวันนี้กันไหมครับ บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเลย หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วบ้าง รวมถึงบริเวณภาคเหนือ และบริเวณภาคใต้ ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ซึ่งล่าสุดนะครับในวันนี้ เวลาประมาณ 17 นาฬิกา ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน เตือนในเรื่องของฝนนะครับในวันนี้ ฝนมากที่สุดอยู่ที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกนะครับ 70% ของพื้นที่ และภาคกลางก็ใช่ย่อยนะครับ 60% ของพื้นที่ รองลงมาที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก และบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน 60% ของพื้นที่ ส่วนฝนน้อยที่สุดของวันนี้นะครับ หรือแทบจะไม่มีฝนเลยนะครับ บริเวณภาคเหนือโดยจะเน้นนะครับบริเวณภาคเหนือทางตอนบนฝนแค่ 30% ของพื้นที่นะครับ ส่วนพื้นที่ของการตก จะมีบริเวณพื้นที่ไหนบ้าง รวมถึงการคาดการณ์จากโมเดล ECMWF รวมถึงการคาดการณ์สภาวะอากาศในระยะเวลา 7 วัน และ 10 วันล่วงหน้า จะเป็นเช่นไร ฝนจะเพิ่มขึ้นบริเวณไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ โดยนะครับในวันนี้อีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังปานกลาง พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย รวมถึงทะเลอ่าวไทย ประกอบกับนะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนที่เข้าปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้มีฝนตกหนักในบางแห่ง พยากรณ์อากาศภาคเหนือในวันนี้ฝน 30% ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างๆของภาค อาจจะมีที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง พะเยา แพร่ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ และตาก จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ 70% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลาง ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ ส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างๆของภาคนะครับผม ที่บริเวณอุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง และกาญจนบุรี จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ 70% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ เน้นระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ อาจจะมีตกในบางเขตบางพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ โดยในวันนี้นะครับ จะมีฝนตกหนักร่วมด้วย ที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับในวันนี้ และนะครับในวันนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันพุธที่ 14 กรกฎาคม 2564 18 นาฬิกาของวันพุธ จนถึง 18 นาฬิกาของวันพฤหัสบดี บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก บริเวณพื้นที่สีเหลือง เน้น อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา ตราด จันทบุรี ระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก สระบุรี ลพบุรี นครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา เนื่องจากนะครับในช่วงวันที่ 14 ถึง 17 กรกฎาคม 2564 ร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ และใกล้กับบริเวณภาคตะวันออกและภาคกลางทางตอนล่าง คล้ายๆกับในช่วงวันที่ 9 ถึง 11 กรกฎาคม 2564 จะทำให้มีฝนตกกระจายอย่างต่อเนื่องในทุกภาคนะครับ หลังจากนั้น 18 ถึง 24 กรกฎาคม 2564 ลมระดับบนเริ่มพัดกลับมาเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ประกอบกับร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนบน ประกอบกับจะมีพายุใต้ฝุ่นก่อตัวนะครับ ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของฟิลิปปินส์ทำให้มีการเหนี่ยวนำของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้ภาคต่างๆ มีฝนตกชุกหนาแน่นเพิ่มมากขึ้น โดยสรุปนะครับ 14-17 กรกฎาคม 2564 ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้นในทุกภาค หลังจากนั้น 18-24 กรกฎาคม 2564 ฝนยังคงตกชุกหนาแน่นในทุกภาคนะครับ พร้อมกับมีการรุ้นของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทย รวมถึงร่องมรสุมนะครับ ประมาณ 1-2 ลูก ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลยังมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แอดมินนำมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวสวนชาวไร่ ได้วางแผนในการทำเกษตรกรรม รวมถึงนะครับผู้ที่จะเดินทางในระยะเวลา 10 วันล่วงหน้า เพื่อร่วมกันวางแผนนะครับในการเดินทางในระยะเวลา 10 วันล่วงหน้านะครับผม ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยนะครับเวลา 18 นาฬิกา 14 กรกฎาคม 2564 กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคอีสานทางตอนล่าง ภาคกลาง รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกทางตอนบนนะครับ 20 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคกลางทางตอนล่างนะครับ และบริเวณภาคต่างๆ จะมีลักษณะของกลุ่มฝนกระจายเพียงเล็กน้อย แต่บริเวณภาคกลางทางตอนล่างจะเน้นเป็นกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักนะครับ ต่อไปเที่ยงคืน คืนของวันที่ 14 ต่อคืนของวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคกลาง รวมถึงนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง รวมถึงบริเวณภาคใต้ ทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ แต่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ต่อไปนะครับ 4 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนก็ยังจะมีตกที่บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ และในบางพื้นที่ตกได้จนถึงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ 15 กรกฎาคม 2564 โดยจะเน้นเป็นกลุ่มฝนปานกลางถึงหนัก บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนและตอนกลาง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างมีกลุ่มฝนเล็กน้อย ส่วนกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักและหนักมาก จะเน้นบริเวณภาคตะวันออก ทั้งภาคตะวันออกทางตอนบนและตอนล่าง ต่อไปนะครับจะเป็นการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา 24 ชั่วโมงข้างหน้า โดยกลุ่มฝนนะครับ อีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า จะเน้นบริเวณภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก นอกนั้นนะครับมีลักษณะของกลุ่มฝนกระจายเพียงเล็กน้อย
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ